สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี วี News นะคะ วันนี้ วี วี News ก็จะมาพูดถึงกระแสนะคะที่กลายเป็นประเด็นประเด็นร้อนในโลกโซเชียลเนาะซึ่งนั่นก็คือพระเอกหมอลำกู้ภัยหนึ่งพลาญชัยนะคะ แจงดราม่าสร้างภาพย้อนกลับอาจได้ใช้บริการกันเนาะหนึ่งพลาญชัยพระเอกหมอลำหัวใจกู้ภัยนะคะ ก็ได้ออกมาแจงดราม่าที่คนหาว่าสร้างภาพ บอกอยากให้มาสร้างภาพ การออกช่วยเหลือคนถึงตีสามตีสี่นี่นะ บอกว่าสร้างภาพมาทำด้วยกันเลย ย้อนกลับไปวันหนึ่งอาจได้ใช้บริการกันนะคะ ก็เมื่อวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก็กลายเป็นประเด็นในโลกโซเชียล หลังจากที่พระเอกหมอลำชื่อดังนะคะ นั่นก็คือคุณหนึ่งพลาญชัยเนาะ คณะคำผุนร่วมมิตรนะคะ ที่เคยร้องคู่ไปไหนมาไหนกับคุณน้องพระเอกหมอลำอีกคนนึงนะคะ ที่ได้เสียชีวิตไปแล้วนั่นก็คือน้องนิวมุกดาเนาะ ซึ่งนะคะก็มีข่าวว่านอกจากการเป็นพระเอกลิเกแล้วนะคะ เป็นพระเอกหมอลำแล้วนะคะ เขายังเป็นหน่วยกู้ภัยสังกัดฮุกสามหนึ่งจากนครราชสีมา ทั้งลงทุนซื้อรถตู้กู้ภัย อุปกรณ์การช่วยเหลือภายในรถเอง และก็ยังช่วยเหลือผู้ประสบภัยทุกรูปแบบ ไม่เว้นระหว่างการทำการการแสดงด้วยนะคะ เมื่อประสบประสบอุบัติเหตุก็จะเข้าไปช่วยเหลือในทันทีนะคะ แต่ใน เฟซบุ๊ก ของหนึ่งพลาญชัย และก็เพจคำผุนร่วมมิตรนะคะ ก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเข้ามาแสดงคอมเมนต์นะคะ ทำนองว่าในการช่วยเหลือคนอื่นแบบที่หนึ่งพลาญชัยทำนั้น เป็นการสร้างภาพหรือไม่นะคะ จนเกิดเป็นกระแสในช่วงที่ผ่านมานั่นเองนะคะ และเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ หนึ่งพลาญชัยก็ไม่ได้นิ่งเฉยนะคะ หนุ่มหนึ่งพลาญชัยพระเอกหมอลำและนักร้องลูกทุ่งอีสานคนนี้นะคะ ก็ได้ให้ออกมาสัมภาษณ์ระหว่างเดินทางมาแสดงที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ว่าคำพูดในลักษณะที่ว่าหนึ่งพลาญชัย พยายามสร้างภาพเพื่อให้อัปเกรด และพยายามสร้างชื่อเสียงของตัวเองจะมีเข้ามาเรื่อยๆ หลังจากเป็นข่าวว่านะคะทำงานกู้ภัย ส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องดีสำหรับตัวเอง เพราะเราจะได้รู้ตัวเรา สำนึกในหน้าที่ของเราตลอดเวลา สำหรับคนที่มาคอมเมนต์ว่าตนสร้างภาพนั้น ส่วนตัวแล้วก็อยากให้คนคนนั้นมาสร้างภาพด้วยกัน ลองไปเข้าเวรกู้ภัย ไปเก็บศพถึงตีสามตีสี่ บางครั้งถึงสว่าง แต่ก็ไม่คิดน้อยใจ เพราะมันเป็นความตั้งใจของเรา เพราะเราตั้งใจทำในสิ่งที่เราชอบ หนึ่งพลาญชัยก็ยังติดตลกนะคะ ก็ยังพูดติดตลกอีกด้วยว่าคนที่มาว่าให้เราตำหนิเราเรื่องการทำงานของเรา เรื่องการทำงานหน้าที่กู้ภัย สักวันหนึ่งนะคะ เขาอาจจะมาใช้บริการเราก็ได้ ทั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณแฟนคลับที่ยังคอยให้กำลังใจมา และ ที่ยังมองเห็นความตั้งใจของตนมาโดยตลอดนะคะ ส่วนทางด้าน หัวหน้าวงนะคะ นั่นก็คือทางด้านคุณวิทูลหานคำเนาะ ซึ่งก็เป็นหัวหน้าวงคำผุนร่วมมิตรนะคะ ก็ออกมาเผยว่าการที่คุณหนึ่งพลาญชัยถูกต่อว่าเรื่องการทำงานว่าเป็นการสร้างภาพหรือไม่ ผ่านทางโซเชียล ตอนแรกก็ตนเองก็รู้สึกตกใจ แต่กระแสตอบรับกลับดีเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ทุกคนมองเห็นไม่ต่างกันคือเขาเป็นคนจริงของแท้ไม่ได้สร้างภาพนะคะ อันนี้ก็เป็นคำยืนยันจากหัวหน้าวงคำผุนร่วมมิตรนะคะ ก็คือนายวิทูลคำหาร ซึ่งก็ออกมายืนยันแล้วว่าคุณหนึ่งนะคะ คนจริงของแท้ไม่ได้สร้างภาพ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ คุณหนึ่งพลาญชัย พระเอกหมอลำขวัญใจศพไร้ญาติเนาะศพยากไร้นะคะ รางวัลน้ำใจใช้เพื่อส่วนรวมสุขกว่าใช้ส่วนตัว นะคะ ก็เหมือนกับว่าเขาตั้งฉายาให้คุณหนึ่งพลาญชัยอยู่แล้วนะคะ พระเอกหมอลำนะคะ ฉายาก็คือพระเอกหมอลำขวัญใจศพไร้ญาตินะคะเห็นดีเห็นงามในสิ่งที่ทำมาเกือบสิบปีโดยไม่หวังผลตอบแทนนะคะ หนึ่งพลาญชัยเนาะก็ ก็ยิ้มรับฉายานะคะก่อนหน้านี้นะพระเอกหมอลำขวัญใจศพไร้ญาติก็คือฉายาของเขาอยู่แล้วนะคะที่บรรดา เอฟ ซี แฟนคลับมอบให้โดยเจ้าตัวก็ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวนะคะ ที่ผ่านๆมาเนาะก็ประมาณว่าที่บ้านที่อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดว่าที่มาของฉายานี้ก็มาจากการที่แฟนคลับเห็นดีเห็นงามที่เขาเห็นเราเป็นจิตอาสากู้ภัยควบคู่กับการเป็นศิลปินมาเป็นเวลาเกือบจะสิบปีแล้วเช่นการบริจาคโลงศพให้แก่ศพยากไร้ศพไร้ญาติครอบครัวผู้ยากไร้และผู้ที่ประสบปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายในการประกอบพิธีฌาปนกิจศพ โดยใช้งบประมาณส่วนตัวที่ได้จากการร้องการลำวงเล็บหมอลำนะคะในการจัดซื้อโลงศพแล้วก็ช่วยเหลือการจัดงานศพนะคะก็เลยเป็นที่มาของคำว่าหมอลำกู้ภัยขวัญใจศพยากไร้นะคะ ก็คุณหนึ่งก็เล่าประมาณว่าก็คือว่าผมเป็นกู้ภัยแล้วก็บวกกับการเป็นศิลปินได้เงินจากการร้องการลำนะคะผมก็จะแบ่งส่วนหนึ่งมาซื้อโลงไว้สำหรับมอบบริจาคกับศพที่เขายากไร้บางงานเขายากจนจริงๆก็ร่วมเป็นเจ้าภาพเอาเงินส่วนตัวช่วยงานศพอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็มีพาทีมงานกู้ภัยไปดูแลในงานไปช่วยกางเต็นท์ตั้งแต่วันตายออกจากโรงพยาบาลทีมงานก็เติมน้ำมันไปรับโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายจนถึงวันเผาก็เอารถไปแห่ศพมอบเมรุให้ทำอยู่แบบนี้มาเกือบเก้าปีและสิบปีแล้วครับความยากจนมันก็มีเนาะข้าวของก็แพงครอบครัวบางครอบครัวเงินจะกินแต่ละวันก็ไม่มีนะคะอันนี้ก็เป็นการให้สัมภาษณ์สมัยนานเนาะตั้งแต่เดือนมกรานะคะมกราแล้วนะคะสำหรับ ครั้งนี้เนาะศิลปินหนุ่มที่มีชื่อจริงว่าคุณนิรุตมาลีพันธ์ก็ได้เล่าเส้นทางก่อนที่จะขึ้นแท่นเป็นพระเอกหมอลำคณะหมอลำชื่อดังนะคะมันก็ไม่ง่ายเลยกว่าจะมาถึงจุดนี้ต้องต่อสู้และดิ้นรนมามากมายนะคะจริงๆแล้วคุณหนึ่งพลานชัยก็บอกว่าอยากเรียนอยากเรียนจบสูงๆครับแต่ว่าด้วยความยากจนมันไม่มีเงินพ่อกับแม่ก็แยกทางกันหาเงินส่งตัวเองเรียนครับตั้งแต่เด็กข้างบ้านเขาเป็นหมอลำก็เลยอยากลองไปกับเขาคิดว่ามันเป็นหนทางใช้ในการทำมาหากินใช้ในการหาเงินไปโรงเรียนก็เลยหันเหไปทางการร้องการลำวงเล็บหมอลำครับ นะคะเรียนจบม สามก็เข้าไปทำงานที่กรุงเทพเป็นกระเป๋ารถเมล์ด้วยขับวินมอไซค์ด้วยทำงานโรงงานเข็นลูกชิ้นขายตามหน้าโรงงาน และก็เป็นพนักงานส่งของเป็นพนักงานห้างทำหลายอย่างครับรายได้ก็ไม่พอใช้เพราะว่า ค่าครองชีพมันก็กระโดดหนีจากค่าแรงไปเรื่อยๆ ค่าแรงมันตามค่าครองชีพไม่ทันครับ และคุณหนึ่งก็เล่าต่ออีกว่าเมื่อประกอบหลายอาชีพแล้วแต่รายได้ยังไม่เพียงพอต่อการยกระดับชีวิตให้ดีขึ้นจึงค้นคว้าหาทางออกจาก สภาพชักหน้าไม่ถึงหลังนะคะด้วยการไปหัดหมอลำซิ่งสะสมวิชาได้ระดับหนึ่งก็ออกบินหาประสบการณ์หารายได้ตามลานเบียร์ในกรุงเทพก่อนได้เซ็นสัญญาเป็นศิลปินค่าย เอ วี เอส Entertainment และก็ค่าย Top Line Diamond ตามลำดับก่อนที่นิวมุกดาพระเอกหมอลำดาวรุ่งมาแรงที่เสียชีวิตก่อนวัยอันควรชักชวนตัวเองนะคะมาร่วมงานกับคณะหมอลำคำผุนร่วมมิตรก็เริ่มจากการเป็นตัวโจ๊กตัวโกงและก็ขึ้นแท่นเป็นพระเอกในปัจจุบันนะคะและคุณหนึ่งก็ยังบอกอีกว่าเรามีพื้นฐานในการร้องเพลงก็เลยค้นคว้าหาที่จะออกจากตรงที่มันเดิมๆมาหัดลำซิ่งออกไปร้องตามงานคอนเสิร์ตตามลานเบียร์ในกรุงเทพนี่แหละครับผู้หลักผู้ใหญ่ท่านก็เล็งเห็นความสามารถนายห้างทวีชัยหรือคุณทวีชัยจริยะเอี่ยมอุดมท่านก็ชวนเข้าไปในค่ายท็อปไลน์ไดมอนด์ครับเป็นศิลปินในค่ายก็เลยมีงานเริ่มมีคนรู้จักครับ และช่วงหลังมาเจอโควิดก็เลยหยุดชะงักช่วงโควิดกำลังจะซาพระเอกนิวมุกดาหรือน้องนิวที่เสียชีวิตไปนะครับเขาก็มาชักชวนพี่ผมว่าจะไปเป็นหมอลำผมไม่มีเพื่อนผมอยากให้พี่ไปด้วยตอนแรกไปเป็นตลกก่อนแล้วก็ช่วงหลังนะคะช่วงลำเรื่องก็มาเป็นตัวโกงด้วยพอน้องเขาเสียก็ได้ขึ้นมาเป็นพระเอกด้วยผู้หลักผู้ใหญ่ท่านก็เลยเล็งเห็นความสามารถน่าจะเป็นพระเอกต่อได้อะไรประมาณนี้นะคะคุณหนึ่งพลาญชัยก็ได้โชว์ลีลาร้องรำโดดเด่นบนเวทีในทุกคืนที่ทำการแสดงก็มีบรรดาแม่แม่แฟนคลับตบเท้าครองนะคะมาไหลน้ำใจติดแบงค์ไม่ขาดสายและก็ได้นำเงินรางวัลน้ำใจที่ได้รับส่วนใหญ่ไปใช้ประโยชน์ส่วนรวมเขาระบุว่ามีสุขกว่านำไปใช้ในการส่วนตัวนะคะสำหรับคุณหนึ่งมุกดาเนาะก็ได้ออกมาพูดในความรู้สึกของตัวเองนะคะและนะคะเคยมีได้เป็นหมื่นอยู่ครับเกือบเป็นแสนก็มีส่วนมากเขาก็เก็บไว้ใช้ชีวิตส่วนตัวนะคะซื้อของที่เขาอยากได้ที่เขาต้องการอยากใส่ของแบรนด์เนมก็นั่นก็คือชีวิตเขาเนาะบางคนก็คิดไม่เหมือนกันนะครับแต่นะคะแต่ผม สำหรับผมผมคิดเห็นว่าได้เงินมาส่วนนี้อยากเอาไว้สำหรับไปบริจาคและก็เก็บไว้ไปซื้อโลงโลงศพ ซื้ออุปกรณ์การช่วยเหลือคนพวกถังประดาน้ำสำหรับมนุษย์กบเวลาคนจมน้ำตอนน้ำท่วมก็ไปยกรถให้มันสูงแล้วก็ไปซื้อเจ็ตสกีครับเอาไว้ลุยหน้างานเวลาเข้าไปพื้นที่แคบๆหรือว่าไปลากศพจากกลางน้ำเข้ามาในฝั่ง ทุกวันนี้ผมต้องมีกระเป๋าพยาบาลคู่ใจติดรถหรือว่าไปงานด้วยตลอดคือเจอสถานการณ์ก็จะลงไปช่วยทีมงานคอนวอยพวกตกนั่งร้านพวกเตะเหล็กแผลต่างๆหรือว่าคนที่เขามาดูหมอลำเกิดการทะเลาะวิวาทตีกันหน้างานเลือดเลือดตกยางออกนะคะก็จะไปช่วยปฐมพยาบาล ลืมอย่างอื่นหรือว่าอุปกรณ์การแสดงหมอลำเล็กๆน้อยๆ เราพอ แก้สถานการณ์ได้แต่ว่าอุปกรณ์กู้ภัยหรือกระเป๋ายานี่จะลืมไม่ได้ต้องติดรถอยู่ตลอดเวลานะคะในการให้สัมภาษณ์ครั้งที่ผ่านมาเนาะคุณหนึ่งพลาญชัยก็เล่าปิดท้ายด้วยว่าเคยมีคนเขาถามว่าทำงานกู้ภัยเป็นจิตอาสาแล้วได้อะไรเขาตอบกลับไปว่านะคะได้ความสุขจากการเป็นผู้ให้ไม่นิ่งดูดายกับความเดือดร้อนช่วยพัฒนาตัวตัวเราให้มีความคิดด้านบวก และสร้างการเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นในสังคมได้นะคะและก็เคยมีคนตั้งคำถามอีกว่าทำกู้ภัยทำแล้วได้อะไรนะคะ ก็ตอบไปเนาะตอบไปแบบนี้นะคะ ก็ทำไปก็ไม่ได้อะไรไม่ได้เงินเดือนเขาก็ถามต่ออีกว่า ไม่ได้อะไรไปทำทำทำไมมันคือความสุขครับนะคะเนาะคุณหนึ่งก็บอกว่ามันคือความสุขความสุขทางใจที่ได้ช่วยแม้กระทั่ง รถยางรั่วยางแตกพ่วงแบตเตอรี่แค่นี้ก็ความสุขมันได้ช่วยมันมีความสุขช่วยโดยไม่ต้องหวังสิ่งตอบแทนครับนั่นคือการช่วยอันนี้ก็เป็นคำตอบจากคุณหนึ่งนะคะสำหรับวีวีนิวก็ขอให้ พระเอกน้ำใจงามเนาะกู้ภัยน้ำใจงามนะคะทำความดีต่อไปแล้วก็ขอให้คุณหนึ่งประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะรุ่งเรืองเนาะในหน้าที่การงานดังๆปังๆต่อไปนะคะเนาะเราก็รู้สึกดีนะที่เห็นพระเอกหมอลำเห็นคนในโซเชียลนะคะคนมีกระแสออกมาทำความดีจะได้เป็นไอดอลให้กับเด็กเยาวชนรุ่นหลังๆต่อไปทำดีต่อไปค่ะ เนาะขอบคุณและสวัสดีค่ะ ดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับช่อง วี วี News